สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีเล่น PSP บนมือถือ แอนดรอยด์ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วิธีทำอันดับแรกนะครับ ต้องโหลด 2 ตัวนี้นะครับ ppsspp และแอปสีเขียวๆนะครับ เข้าไปโหลดได้ที่ Play Store เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ในเพิ่มเติม ไปที่ Play Store ครับ ค้นหาไปเลย ppsspp ตัวนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ ของผมติดตั้งไปแล้ว และแอปอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งไปเลย เมื่อติดตั้งได้ทั้ง2ตัวแล้ว เรามาทำกันครับ วิธีดาวน์โหลดเกม ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ เดี๋ยวมันจะติดเหลือง เพื่อนๆต้องไปโหลดกันเอาเอง แต่เดี๋ยวผมจะบอกทริคเล็กๆน้อยๆให้เข้าไปโหลดใน Google พิมพ์ชื่อเกมและตามด้วยคำว่า PSP แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ ROM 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 นะครับ อย่างเช่น เพื่อจะโหลด God of War เว้นวรรค PSP เว้นวรรค ROM เข้าไปโหลดได้เลยครับ เมื่อเราโหลดเกมได้แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปนี้ครับ แอปสีเขียวนี่นะ เข้าไปเลย คลิกเข้าไป เราก็ค้นหาเกมที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ที่ไหนของผมดาวน์โหลดมาแล้วอยู่ที่ ดาวน์โหลด นี่นะครับ ผมโหลดมาแล้วเป็นเกม God of War นี่นะครับ ให้เพื่อนแตะหนึ่งที แล้วกดคำว่าแยกไฟล์ไว้ที่นี่ นี่นะครับ กดไปเลย แล้วก็รอแตกไฟล์สักครู่หนึ่งเราแตกไฟล์ได้แล้วนะครับ ตัวไฟล์เกมนามสกุลจะเป็น ISO นะครับ นี่นะ ISO คือตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวที่เราดาวน์โหลดมาสักครู่เราสามารถลบได้เลย ลบไปเลย ลบทิ้งไป ตัวนี้เราก็ลบได้นะครับ ลบไปเลย ทิ้งไป นี่นะครับ จะเหลือตัวเกม God of War นามสกุลจะเป็น .iso ให้เราเข้ามาที่ตัวเกม ppsspp เข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เขาจะถามหาที่เก็บว่าจะเก็บโฟลเดอร์ไว้ที่ไหน ให้เรากดตกลง แล้วก็ให้เราเลือกที่เราจะเก็บนะครับ ว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหน เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้ แล้วก็เขียนไปเลย เกม PSP กดตกลง เห็นไหมครับแล้วเรากดใช้โฟลเดอร์นี้ อนุญาต เห็นไหมครับ ถ้าเขียนว่าโฟลเดอร์ข้อมูล PSP เรียกไว้ได้ทำงานเสร็จแล้วให้กดตกลง พอเป็นหน้านี้ปุ๊บ ให้เรากดออกไปก่อน แล้วให้เรากลับไปที่แอปสีเขียวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ให้ทำการกดค้าง แล้วกด คัดลอกแล้วลบ ไปที่แอปที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เราสร้างว่าเกม PSP อยู่ไหน นี่นะครับ อยู่นี่นะ เกม PSP แล้วเข้าไปเลย PSP และให้เราไปวางไว้ที่คำว่าเกม กดวาง เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เข้าใจกันไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจกลับมาดูใหม่นะ กด ปรับ speed ให้ช้าลงก็ได้นะครับ กดออกไป ทีนี้เราไปเข้าที่ตัวเกมกันใหม่ เมื่อเราเข้าเกมได้แล้วให้เรากดคำว่าเรียกดู ตรงนี้นะครับ นี่เรียกดู แล้วเขาจะถามว่าเราใช้โฟลเดอร์ไหน ค่อยเราเลือกไปโฟลเดอร์ PSP แล้วก็ที่เราเก็บเกมไว้คือเกม นี่มีชื่อเกมเราขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ให้เรากดใช้โฟลเดอร์นี้ มันจะเป็นแค่ครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปเขาจะไม่ถามหาแบบนี้แล้ว กดใช้โฟลเดอร์นี้ กดอนุญาต เห็นไหมครับ P นี่ครับเกม God of War ขึ้นมาแล้ว ให้เล่นให้เรากดไปเลย รอสักครู่นี่ มาแล้ว God of War สามารถต่อจอยได้นะครับ ถ้ามีจอยสามารถซื้อจอยมาต่อได้นะครับ เห็นไหมครับนี่มาแล้ว เล่นได้จริง ผมจะ เปิดตัวอย่างให้ดูแบบ เร็วๆก่อนนะครับ ปุ่มตรงนี้คือปุ่มปรับ speed นะครับ ปรับ speed ภาพให้ไวขึ้น นี่เห็นไหมครับเห็นเล่นตัวอย่างให้ดูเขาจะสอนเล่นก่อน นี่ เล่นได้ปกตินะครับ นี่ พอ กดกลับไปนะครับ เพื่อนเห็นไหมว่า ภาพมันไม่เต็มจอผมจะทำภาพให้เต็มจอให้ดูนะครับ กดกลับที่หนึ่ง กดไปที่ การตั้งค่า กราฟิกนี่นะครับความละเอียดการแสดงผลอันนี้คือปรับความคมชัด อันนี้ต้องอยู่ที่สเปคเครื่องเราด้วยนะครับ ถ้าเครื่องเราสเปคแรงมากแล้วก็ปรับความคมชัดเยอะถ้าเราอยากเล่นลื่นๆเราก็ไม่ต้องตั้งอะไรเลยสเปคเขาตั้งมาให้เราอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ให้เรามาเลื่อนลงมาที่คำว่า รูปแบบหน้าจอและเอฟเฟกต์นี่นะครับนี่นะกดเข้าไปเลย แล้วกด ดึงเต็มจอ เห็นไหมครับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับ กดดำเนินการต่อ เห็นไหมครับภาพเต็มจอแล้ว เล่นได้แล้วสวยงามมากเอฟเฟกต์ปุ๊บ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  กดกลับทีนึง วิธี save ก็คือกด save เกมตรงนี้นะครับ save เกมนี่ save เกมแล้ว เวลาเรากลับเข้าไปเล่นครั้งต่อไปเราก็กดนี่โหลดเกมเราก็จะมาเล่นต่อที่เดิมเลย ง่ายไหมครับง่ายเลย แล้วผมมี trick เล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่ง ผมมีสูตรด้วยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่สูตรโกงได้ด้วย สูตรโกงนะครับ ให้ออกจากเมนูหลักนี่ก่อน ออกมาหน้านี้ ให้กดว่าตั้งค่าเกม แล้วเลื่อนลงมาที่คำว่า ผมหาก่อนนะ เลื่อนมาคำว่าระบบนะครับระบบนี้นะ แล้วเลื่อนลงไปเรื่อยๆ คำว่าเปิดใช้สูตรโกงให้กดติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกไว้นี่เปิดใช้สูตรโกงแค่นี้ครับ กด ย้อนกลับ แล้วก็กด เข้าไปเล่นเกมได้เลยครับ เห็นไหมทางนี้ปุ๊บโหลดใหม่แต่เมื่อกี้เราได้ save ไว้แล้วแล้วกดย้อนกลับทีนึง แล้วเรากดคำว่าโหลดเกมนี่ตรงนี้ เรากลับมาเล่นได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปโหลดใหม่ง่ายด้วย แล้วกดกลับทีนึงคำว่าสูตรโกง นี่จะมีขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่สูตรให้ กดออกจากเกมไปก่อน ออกจากเกมไปเลย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด สูตรไว้ให้นะครับ ใช้ได้กับทุกเกมเลยแค่สูตรเดียวแต่ใช้ได้กับทุกเกมที่มีเลยนะครับส่วนมากจะใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ เราไปเอา สูตรโกงก่อนครับผมเก็บไว้ที่นี่นะครับสักครู่หนึ่ง ขออนุญาตนะครับ นี่ Cheat DB เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ กด คัดลอก แล้วย้ายไปไว้ที่ เราเก็บเกมมาเมื่อสักครู่นะครับ เกม PSP PSP แต่นี้ให้เราเข้ามาไว้ที่คำว่าชีต แล้วกดวาง แค่นี้ครับ นี่นะชีต ชีตคือสูตรเกม เกมคือตัวเกมที่โหลดมาเล่น เนี่ยเกมจะโหลดมาเล่นนี่นะครับ โอเค เมื่อเราได้แล้ว ออกไปเลย กลับไปที่ตัวเกมใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วกดคำว่านำเข้าจาก PSP Cheat ตรงนี้นะครับ กดไปนี่เห็นไหมครับ มาแล้วสูตร อันนี้ปรับภาพสูตร ultimate เงิน สูตร magic สูตรเลือดไม่จำกัด สูตรเยอะแยะมากมาย หมดความเร็วหมด slow motion มีให้เลือกเยอะมากมายเลือกเอาเลย นี่อมตะก็ได้ติ๊กถูกไป magic ติ๊กถูกไป moon jump อะไรก็ได้ครับ เลือกเอาเลย one hit kill แต่ผมจะใช้ดูก่อนนะ บางสูตร กดย้อนกลับ กดดำเนินการต่อ ก็เข้าไปเล่นเกม เอาภาพให้ใหญ่ขึ้นหน่อย ดูนะครับ นี่ผมใส่สูตร ฆ่าทีเดียวตายปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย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 เห็นไหมครับ พอ โอเค มีปัญหาสงสัยยังไง เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ